นะครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 ธันวาคมนะครับ อันนี้ก็ หนุ่มน้อยนะครับ3ตัว นะครับเริ่มจากตัว ขาวกลางตัวนะครับนี่คือน้องโกโก้นะครับหนุ่มโกโก้ ส่วนอยู่ทางโน้นนะครับ ทางนู้นนะครับเห็นไหมครับ ข้างนอกสุดนะครับหันหัวมาเนี่ยตัวสีน้ำตาลอันนี้ชื่อน้องแต้มนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับน้องช็อกโกแลตนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับซ้อม นะครับซ้อมแยก ก็คือตอนกลางวันนะครับจะให้แยกออกมาอยู่ ข้างนอกนะครับ ส่วนตอนกลางคืนค่อยปล่อยไปอยู่กับแม่นะครับซ้อมแยกไว้ก่อนนะครับสักวันสองวัน นะครับ หรืออาจจะ 3-4 วันก็ไม่รู้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะแยกออกมานะครับ อันนี้ก็ ตัวยังไม่โตเท่าไหร่นะครับอายุ1 เดือน กับอีก14 วันเนี่ยแหละครับ ตามวันที่14เนี่ยแหละครับ แต่ก็ซ้อมแยกดูนะครับเพราะว่า มือใหม่เหมือนกันนะครับเราก็ไม่รู้ว่า พฤติกรรมเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราก็ ปรึกษาคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับแต่ว่าการเลี้ยงดูแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะเอาคำแนะนำของแต่ละคนที่แนะนำเรานะครับ เอามา ค่อยๆปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับ ฟาร์มของเรานะครับ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ครับวิชาแพะ เห็นรุ่นพี่ที่เขาเลี้ยงกันมาก่อน5 ปี 10 ปี เขาก็บอกว่าวิชาแพะเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะครับมันมี อะไรให้แก้ไขปรับปรุงกันอยู่ตลอดเวลานะครับ เราเป็นรุ่นน้องเราก็ฟังครับอะไรที่เราทำได้เราก็ทำ อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ต้องดูครับ ว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้เหมือนเขา นะครับ แล้วค่อยมาปรับปรุงแก้ไข นะครับว่ามันไม่ได้จริงๆด้วย พื้นที่หรือด้วย อะไรของเรา อันนั้นเราก็ค่อยคิดแก้ไขกันไปนะครับ หนุ่มน้อย3ตัวนะครับ แล้วก็ นี่ครับอันนี้เป็นแม่ท้องนะครับ อันนี้คือน้องเป็ดย่าง เป็ดย่างยิ้มหน่อยลูกนะครับอันนี้ท้อง4 เดือนนะครับก็เลยแยกมาไว้กรง ต่างหากนะครับกลัวโดนชนนะครับ เหมือนตัวขาวนะครับตัวถัดไปนั้นตัวน้องดอน คือเราไม่มีประสบการณ์นะครับเราไม่ได้แยก โดนตัวผู้ชนนะครับแล้วก็แท้งไปนะครับ ก็ต้องยอมรับครับมันคือบทเรียนนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือแม่ดาวนะครับถัดไปโน่นอันนั้นคลอดลูกแล้วนะครับ น้องจูปิเตอร์กับน้องเลจูนะครับนอนอยู่ รอแม่กินเสร็จแล้วค่อยกินนมนะครับอันนั้นคลอดได้ประมาณ10 วันนะครับ เรายังต้องพัฒนาอีกเยอะครับเพราะว่าลูกแพะเราออกมาตัวยังเล็กอยู่ นะครับเราก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ แต่ว่าจากที่ พี่ๆเพื่อนๆ คุยให้ฟังนะครับก็คือ อาจจะเกิดปัญหาเลือดชิดนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คอกเล็กๆของเราที่ไร่ภูล้อมเพชรนะครับ ไร่ภูล้อมเพชรเกษตรตามใจนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มนะครับกลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนกลุ่มเลี้ยงแพะนะครับบ้านหนองแคนอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย เป็นกลุ่มน้องใหม่นะครับกลุ่มเล็กๆกำลังเพิ่งจะก่อตั้งกันมาเมื่อปีนี้นะครับ ทั้งหมดก็7คอกนะครับ แต่ว่าอยู่จุดนี้นะครับที่ผมดูแลอยู่ตอนนี้3คอกนะครับ ก็จะมีอีก2จุดนะครับจุดละ2คอก ทั้งหมดก็7คอกนะครับแพะรวมทั้งหมด140ตัวนะครับแพะแม่พันธุ์ทั้งหมดนะครับ140ตัว นะครับแล้วก็ ภายใน3ปี นะครับเราจะ ทำให้ได้ คอกละ50ตัวนะครับคอกละ50แม่นะครับ ทั้งหมดเราก็จะมีแม่ทั้งหมด350ตัวนะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ กับเกษตรกรตัวเล็กๆอย่างพวกผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ